ค่ะพ่อแม่ ที่ น้อมใจกันมาส่ง
ค่ะก็ วันนี้เป็นวันที่เราตั้งใจกันมานะคะกลุ่มเรานะคะตั้งแต่เมื่อวัน ที่ทราบข่าวเศร้าของแผ่นดินนะคะก็ตั้งใจจะมาส่งในวันนี้ด้วย ตั้งแต่ดูถ่ายทอดสด นะคะตอนรถพระราชพิธีมาไม่ถึงก็ ใจหายมากๆรู้สึก ใจเจ็บแล้วคุณท็อปเนาะ
ก็บอกว่าจริงๆแล้ว เราอยู่ในแผ่นดินของท่านนะคะมาตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็มา พอ ส่งพระพันปีหลวงเราก็ต้องมาเป็นจิตเราเขาก็จะบอกเองค่ะว่ามันเป็นความแสดงการกตัญญูต่อท่านแล้วก็เป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านมีมาตลอด ที่เราอยู่ในแผ่นดินของท่านนะเราไม่เคยได้รับอะไรที่มันเป็น พลังงานอะไรที่มันเป็นด้านที่เราทำร้ายคนไทยเลยมีแต่พลังงานที่ดีงาม เป็นพระเมตตาอย่างสูงสุดเราก็อยากจะ มาน้อมใจเราน้อมกายเราส่งท่าน
ส่ง พวกเราเกิดในรัชสมัยพระองค์ท่านนะคะตั้งแต่เกิดมาเราก็เจอพระองค์ท่านตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเราส่งท่าน ก็เป็นความรู้สึกซึ่ง เสียใจ นะคะเหมือนขาดแม่แผ่นดินไทยนะคะก็เสียใจแล้วก็ยังว่าพูดถึงอะไรก็ยังรู้สึก เศร้าแล้วก็รู้สึกเสียใจตลอดเวลานะคะ
ก็ ตื่นเช้ามาเป็นเมื่อวานนี้เป็นวันที่เศร้ามากๆเพราะว่าคือพี่ก้องโทรไปตอนก่อนเที่ยงคืนไม่ได้รับโทรศัพท์ นอนเร็วพอตื่นเช้ามาก็กดโทรศัพท์ดูว่าแถลงการ โทรแบบน้ำตาร่วงเพราะว่าเราเห็นพระราชกรณียกิจของท่านตั้งแต่เราเป็นเด็กนะคะตั้งแต่เราจำความได้เราก็เห็นท่านทรงงาน ทั้งสองพระองค์เป็นภาพจำนะคะเป็นสิ่งที่ท่านสร้างให้พวกเรามา ตอนทุกวันนี้นะคะ ก็ เสียใจ
พอวันนี้ตอนที่รถพระบรมศพเคลื่อนมาถึงที่พวกเรานะคุณท็อปเนาะ เราคุณท็อปมานั่งสมาธิตลอด
ก็ คือต้องบอกว่า เราไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมจะถวายท่านนะคะความจงรักภักดีนะมันล้นอยู่ในหัวใจเราอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราจะทำถวายท่านได้ในฐานะ คนไทยที่เรามีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราก็ ส่งบุญของเราถวายพระพรให้กับท่านส่งท่านไปสู่สวรรคาลัยได้เท่าที่สติปัญญาแล้วก็ความสามารถเราจะพึงทำได้นะคะในฐานะประสบนิกรที่จงรักภักดีอย่างสุดหัวใจค่ะ
ถึงแม้รถพระบรมศพจะเคลื่อนมาเร็วช้านะคะก็เป็นโมเมนต์ซึ่งเราอยากจะจดจำความรู้สึกนี้เอาไว้ในชีวิตครั้งหนึ่งของพวกเราซึ่งยังมีชีวิตอยู่นะคะก็อยากจะจำโมเมนต์นั้นไว้แล้วก็อยากจะได้ส่งท่านสู่สวรรคาลัยได้ไปอย่างสวรรคาลัยของพระสวรรค์
บางคนมารอตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ
เรารู้สึกไงบ้างเราเห็นแบบภูมิใจเนาะคนไทยเนาะมันใจแบบใจหายอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใจเดียวกันเขาใจเดียวกัน
ค่ะต้องบอกว่าจริงๆแล้วข่าวของพระองค์ท่านเนี่ยค่อนข้างจะฉุกละหุกมากเพราะพวกเราเนี่ยไม่เคยได้ยินข่าวของพระองค์ท่านมา 2-3 ปีแล้วไม่ได้เห็นภาพเราคิดถึงพระองค์ท่านรู้กันอยู่ในใจได้แต่เอารูปเก่าๆออกมาเวลาที่ครบรอบวันแบบเฉลิมพระชนมพรรษานะคะแล้วพอมารู้ข่าวท่านความรู้สึกแรกเรารับได้แหละในเรื่องของสังสารวัฏเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาของโลกแต่ว่าสิ่งที่มันทำให้เราย้อนรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณพระราชกรณียกิจสิ่งต่างๆที่ท่านทำมาโดยตลอดตั้งแต่เราลืมตามาบนโลกใบนี้เราบอกว่าเฮ้ยเราจะทดแทนท่านได้ยังไงอะนะคะเพราะนั้น เราภาพต่างๆมันกลับมาโดยเราไม่ต้องมานั่งย้อนดูสารคดีอะไรหรอกมันกลับมาในใจเราอยู่ เรารู้อยู่ว่าท่านทำอะไรให้เราพระเมตตาของท่านนี่มันแผ่ไพศาล รอยยิ้มของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นความอบอุ่นของคนไทยมาตั้งแต่เราเด็กๆเห็นท่านยิ้มนะคนเราเนี่ยอยู่ไกลๆก่อนพวกพี่ไปเข้าเป้าโดยการแบบ ขบวนพระยุหยาตราทางชลมารค ซื้อตั๋วไปดูเห็นพระองค์ท่านอยู่กลางน้ำไกลๆนะแต่มันอิ่มเอิบในใจเพราะนั้นเราบอกว่าเรารู้ว่าความรู้สึกนี้ทำไมจิตมันพาให้เราต้องมาวันนี้นะคะเพราะเรารู้เราสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณยังไงเราก็ต้องมานี่ก็เป็นแบบ สิ่งหนึ่งที่คนไทยในที่เกิดในแผ่นดินของท่านนะคะ คงจะรู้สึกไม่ต่างกัน
เราส่วนพี่ก้องเองพี่ก้องภูมิใจนะคะในการเกิดเป็นคนไทยแล้วก็อยู่ภายใต้ ร่มโพของพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์แล้วก็หลวงองค์ปัจจุบันรัชกาลที่10รู้สึกภูมิใจเวลาที่เราได้ไปดูข่าวเห็นพระพันปีเสด็จไปในต่างประเทศแล้วก็ทำให้คนต่างประเทศยอมรับประเทศไทยได้เห็นความเป็นคนไทยมรดกของวัฒนธรรมไทยนำเอาศิลปวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่มันคือความภูมิใจที่ทำให้รู้สึกว่านี่แหละนี่คือคนไทยประเทศไทยสยามประเทศซึ่งทุกคนต้องรู้ว่าเนี่ยคือมรดกที่เรามีรากเหง้ามาและไม่เหมือนคนอื่นไม่เหมือนชาติอื่น
แล้วที่ภูมิใจที่สุดก็คือเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะในหลวงพระราชินีเนี่ยทรงทำเรื่องพวกนี้แทนเราในยุคที่โลกโซเชียลไม่เคยจะแบบว่าทำให้คนในโลกนี้ได้รู้จักประเทศไทยดีสักเท่าไหร่แต่ท่านทำให้คนยอมรับประเทศไทยของเรายอมรับคนไทยยอมรับอารยธรรมวัฒนธรรมของเราที่มีมาอย่างยาวนานและสูงส่งนะคะให้เราได้ภูมิใจในความเป็นไทยเพราะนั้นเนี่ยบุญคุณอันนี้เราก็ไม่เคยลืมและสิ่งที่ท่านทิ้งไว้ให้พวกเราในหัวใจคนไทยทุกคนนั่นก็คือความรักความเมตตาเพราะนั้นทำไมประเทศไทยถึงเป็นสยามเมืองยิ้มทำไมประเทศไทยใครมาก็ประทับใจและรักในน้ำใจความเป็นไทยเพราะว่าเรามีพ่อแม่ของแผ่นดินที่รักและเมตตาพวกเราจนมันกลายเป็นนิสัยคนไทยเพราะเราได้รับความรักจากพระองค์ท่านเหมือนลูกที่ได้รับความรักจากพ่อแม่เต็มอิ่มเราก็มีความรักที่จะเผื่อแผ่ให้คนอื่น
ให้กับคนอื่นด้วย
มรดกที่ท่านทิ้งไว้ให้คนไทยอะค่ะเราถ้ามีโอกาสอะค่ะที่อยากสานต่อหรือถ้ามีโอกาสอยากจะแบบทำตรงไหนบ้างเพื่อระลึกถึงพระองค์ท่านตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ เกี่ยวกับผ้าไทยเหมือนว่าเสียงของเราจะไม่ได้ใช้ไม้
นะคะอันนี้ที่เห็นชัดเลย
แต่ท่านอนุรักษ์ผ้าไทยแล้วก็ท่านรับซื้อจากชาวบ้านทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มาขายในราคาที่ ทำให้พวกเราจับต้องได้ เพราะว่าพี่จะซื้อแบบเป็นที่ของศิลปาชีพนะคะผ้าไหม แล้วก็โขนพระราชทาน ความเป็นไทยที่ท่านยังทรงแบบ อนุรักษ์ไว้นะทำให้มันไม่หายไปจาก ความทรงจำของเรา
พี่ก็จะเป็นประสบนิกรที่ดีนะถึงแม้พระองค์ท่าน ทั้งพ่อของแผ่นดินแม่ของแผ่นดินเราตั้งแต่แผ่นดินในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านจะจากเราไปแล้วแต่เราก็ จะเป็น ประสบนิกรที่ดีทำตัวให้ดีเหมือนกับเมื่อวันหนึ่งท่านมองลงมาเราจะอยู่ตรงไหนก็ตามเหมือนพ่อแม่ที่แบบเห็นลูกไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางเราจะเป็นคน ดีของแผ่นดินนะคะเราจะเป็นคนที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะเราก็เนี่ยแค่เราทำหน้าที่ของเราเป็นคนดีเราก็ได้ตอบแทนบุญคุณพระองค์ท่านได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินแล้วค่ะ
ค่ะแต่พี่ก้องเองมรดกที่ท่าน ทิ้งไว้ให้เรานะคะนั่นคือความเป็นคนไทยความเอกลักษณ์มรดกทุกๆแง่ของทุกแง่ของวัฒนธรรมทั้งหมดเลยอยากให้ รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะได้ภูมิใจนะคะว่าอันนี้คือมรดกของคนไทยคนไทยไม่เหมือนชาติอื่นและไม่มีชาติอื่นเหมือนคนไทยเพราะฉะนั้นภูมิใจไว้เลยนะคะว่าเราอะมีชาติไทยมีศาสนาเรามีพระมหากษัตริย์นะคะที่เรียกว่าเพียบพร้อมทุกอย่างดีใจนะคะเราเกิดเป็นคนไทยและอยู่ในประเทศไทยค่ะ
ส่วนตัว
อย่างเงี้ย
ได้มีโอกาส
ถวายงาน
ค่ะพี่ก้องเคยเจอเคยไปเฝ้าพระองค์ท่านตอนงานโครงการหลวงนะคะแล้วก็อีกสักสองสามงานก็ ทุกครั้งที่พระองค์ท่านยิ้มแล้วก็พระองค์ท่านทรงเอ่ยถามหรืออะไรต่างๆนานากับคนอื่นนะไม่ใช่กับพี่ก้องนะคะแต่พระองค์ได้ยินพระสุรเสียงพระองค์จะมีความสุขแล้วก็ปิติแล้วมันก็เป็นความสุขมันเหมือนมีน้ำเย็นมาชโลมอยู่ในใจมันคือความสุขที่เราได้รับพลังอันดีงามมาอยู่ที่ตัวเราอะค่ะมันคือความสุขจริงๆที่เราได้เฝ้าพระองค์ท่านนะคะมันคือความสุขอันนั้นร่วมได้ไปเฝ้านะคะ
ก็เป็นความชุ่มเย็นก็ที่มีโอกาสตอนนั้นท้องลูกคนแรกอะนะคะก็ได้ไปกับคณะละครเวทีที่ ถวายมอบเงินถวายให้พระองค์ท่านไปเข้าเฝ้าท่านที่สวน ไม่ใช่สวนจิตรลดานะคะนานละประมาณ30 กว่าปีท่านโอ้โหอย่างที่บอกที่ต้องบอกท่านอยู่บนพระแท่นแต่รอยยิ้มของท่านหรือพระเมตตาของท่านเนี่ยมันชุ่มชื่นมาถึงหัวใจถึงว่ามาถึงวันนี้เรายังรู้สึกได้แล้วก็เคยไปเข้าเฝ้าตอนที่ เราทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านไปพักรักษาตัวที่พระราชวังไกลกังวลตอนนั้นนะคะเราก็ไปกับกลุ่มเพื่อนแล้วก็ไปดักกันอยู่ตรงทางที่ท่านจะลงมาจากเขาเต่าแล้วก็ไปหาตรงที่ที่มันกลางแดดก็ได้แต่ว่าทางขึ้น รถไฟค่ะทางรถไฟท่านจะได้ชะลอรถแล้วก็มีแต่กลุ่มเราแล้วท่านหันมายิ้มให้แล้วเราก็โอ้โหเรานั้นร้องไห้น้ำตาไหลมันเป็น10 ปีแล้วนะคะแต่เราไม่เคยลืมแล้วเราก็บอกว่า เนี่ย พระเมตตาของท่านนะมัน ทำไมมันถึงได้มีพลังมากมายอย่างนี้ก็ไม่รู้อะ
ปูก็เคยเข้าเฝ้าตามงานต่างๆนะคะก็เห็นไกลๆก็ปลื้มแล้วแล้วได้เห็นพระองค์ท่านก็ปลื้มแล้วค่ะ
พี่โยมีความรู้สึกนะคะทุกครั้งที่เราเปล่งเสียงคำว่าทรงพระเจริญ มันมาจากใจ มันคือความรู้สึกที่เรามีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ว่าทรงพระเจริญทุกครั้ง
อีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นที่ทุกคนแบบรู้สึกว่าแบบนี่คือความน่ารักของคนไทยค่ะตอนนี้มีอาสาจิตอาสาหลายหลายรูปแบบมากบางคนมาจากต่างจังหวัดรวมตัวกันเอามอเตอร์ไซค์มารับส่งฟรี หลายๆคนมาเอามาแจกน้ำแจกขนมอะไรเงี้ยค่ะทำหลายๆอย่างช่วยๆกัน
เพราะเราก็ได้มาจากพระองค์ท่านแล้วค่ะมันเป็นวัฒนธรรมนะการให้ความรักนะคะความมีน้ำใจของคนไทยอ่ะประเทศไหนไม่มีในโลกนี้ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้อง
ความมีน้ำใจ
เก็บไว้
หวงแหนแล้วก็รักษาเอาไว้นะคะบอกว่าคนไทยเราเนี่ยมีสิ่งต่างๆที่เป็นอย่างที่บอกว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยตอนนี้เรามีอยู่ บางคนเห็นคุณค่าบางคนสำนึกบางคนไม่ได้เข้าใจนะคะไม่เป็นไรเราลองศึกษาดูแล้วเปิดใจแล้วเรารู้ว่าวันหนึ่งเมื่อเราจะต้องแบบเสียอะไรไปเนี่ยแล้วเราจะรู้ว่าชีวิตเรามันไม่ได้มีปกติสุขอย่างนั้นสิ่งที่เรามีอยู่นี่คือต้องบอกว่ามันร่มเย็นเป็นสุขอยู่แผ่นดินของท่านเนี่ยให้ความอบอุ่นร่มเย็นจริงๆค่ะ
ที่สุด
ก้องอยากเสริมอะไรไหม
พี่ก้องเหมือนพี่ท็อปนะคะแล้วก็รู้สึกว่าดีใจแล้วพวกเราทุกคนก็ภูมิใจนะคะในความเป็นคนไทยแล้วก็ภูมิใจที่ได้เกิดในรัชกาลพระองค์ท่านแล้วก็อยู่ในประเทศไทยที่มีสถาบันกษัตริย์แห่งชาติไทย
ชาติ
นะคะว่า
พระมหากษัตริย์
ภูมิใจที่สุดค่ะตรงนั้นค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ